สวัสดีครับผมแอดมินบิวจากบริษัท คิงคองบิ๊กคาร์ นะครับวันนี้รับหน้าที่มารีวิวนะครับเป็น รถที่นั่งนะครับนั่นก็คือรถ Toyota Innova CRYSTA นะครับ 2.8G นะครับ รถคันนี้เป็นรถปี 2017 ครับ สภาพสวยๆนะครับเดิมๆโรงงานนะครับ มากับเครื่องยนต์ 2.8G นะครับนะสะดวกสบายในการใช้งานครับสำหรับ รถคันนี้ครับ ไฟหน้าที่ให้มานะครับเป็นไฟ โคม multi-reflector นะครับ ไฟเลี้ยวและไฟตัดหมอกอยู่ด้วยกันด้านล่างนะครับ กระจังหน้าโครเมียมนะครับ ล้อที่ให้มานะครับเป็นล้ออลลอยนะครับขอบ 16 นะครับมากับยางดันลอปนะครับ ขนาด 205/65 ครับ ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่กระจกข้างนะครับ มือจับสีเดียวกับตัวรถครับ สเกิร์ตด้านข้างครับ บริเวณด้านท้ายนะครับ ลักษณะโคมไฟนะครับสวยๆแบบนี้เลยครับ Innova CRYSTA นะครับเงาๆแบบนี้เลย ด้านท้ายนะครับสเกิร์ตล่างนะครับแล้วก็จุด park sensor ครับ รถคันนี้นะครับเป็นรุ่น 2.8G นะครับสปอยเลอร์หลังนะครับด้านบนนะฮะแล้วก็เสาอากาศครีบฉลามครับ ถัดมาครับกุญแจนะครับก็จะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับ เรามาดูภายในกันครับ บานประตูนะครับสภาพดีสวยๆแบบนี้เลยครับ มากับฟิล์ม 3M นะครับนะ จุดควบคุมประตูนะครับระบบไฟฟ้าครับ ซอกในเดิมๆนะครับน็อตไม่มีการแกะขยับใดๆครับ มาดูคอนโซลนะครับพวงมาลัยที่ให้มานะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ มีปุ่มปรับต่างๆนะครับ ค่อนข้างครบถ้วนเลยทีเดียว มีถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กนะครับ4จุดเลยนะครับนะ เบาะนะครับเป็นเบาะผ้านะครับลวดลายสวยงามแบบนี้เลยครับ นุ่มๆนิ่มๆแบบนี้เลยนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับรถคันนี้นะครับวิ่งกัน ไม่เยอะนะครับนะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยครับ บริเวณคอนโซลกลางนะครับนะก็จะมีชุดเครื่องเล่นนะครับ สวยๆแบบนี้เลยครับสะดวกสบายในการใช้งานครับ ชุดเครื่องปรับอากาศนะครับ แอร์เป็นระบบอัตโนมัตินะครับ โหมดนะครับก็จะมี Eco Mode นะครับแล้วก็ Power Mode นะครับแล้วก็ปุ่มการเลื่อนไถลครับ มีช่องเสียบต่อ Power Outlet นะครับ เกียร์ที่ให้มานะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เรามาดู โซนเพดานกันบ้างนะครับที่บังแดดนะครับผิวสัมผัสนุ่มมากครับ แล้วก็กระจกนะครับเป็นแบบเลื่อนนะครับพอเลื่อนแล้วเนี่ยไฟก็จะติดโดยอัตโนมัตินะครับ จัดว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับนะ สะดวกสบายสำหรับผู้ใช้งานครับ ทั้งสองด้านนะครับเหมือนกันนะครับนะออโต้ทั้งคู่นะครับ เรามาดูไฟเพดานด้านหน้ากันบ้างนะครับนะ ก็ เริ่มต้นด้วยช่องเก็บแว่นนะครับ ถัดมาก็จะเป็นไฟนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับนะ มีไฟขอบๆด้านบนนะครับเป็นสีออก ม่วงเข้มๆนะครับหรือว่าอมน้ำเงินน้ำเงินนะครับ สวยมากนะครับ นี่ ให้ความรู้สึกหรูหรานะครับ บริเวณคอนโซลหน้านะครับจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับส่วนด้านบนนะครับเปิดมาสามารถเก็บสัมภาระได้นะครับเล็กๆน้อยๆเอกสารนะครับ แล้วก็โซนด้านล่างนะครับ ก็จะมีชุดเอกสารนะครับเยอะแยะมากมายนะครับ คู่มือการใช้งานหน้าจอนะครับคู่มือการใช้รถนะครับ แล้วก็สมุด วารันตีนะครับนะ เรามาดูพื้นที่ตอนกลางของรถกันบ้างนะครับ ย้ำนะครับว่ารถคันนี้นะครับรถ7ที่นั่งนะครับ บานประตูสวยๆแบบนี้นะครับแล้วก็มีไฟเตือนสีแดงด้านล่างนะครับเวลาเปิดประตูนะครับ ห้องโดยสารภายในนะครับสะอาดสวยๆแบบนี้เลยนะครับ น่าใช้ครับเบาะสวยๆนะครับนะ เรามาดูด้านในกันครับ ส่วนเพดานนะครับ บริเวณนี้ก็จะมีนะครับเป็น ชุดเครื่องปรับอากาศนะครับพัดลมแอร์นะครับซึ่ง สามารถตั้งในโหมดออโต้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ปรับไฟนะครับ เป็นสีออกม่วงๆน้ำเงินน้ำเงินนะครับสวยงามนะครับ แล้วก็มีไฟนะครับเพิ่มเติม มีจุด power outlet อีกจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็สะดวกสบายในการใช้งานนะครับไม่ว่าจะทานข้าวนะครับหรือว่า ดื่มกาแฟนะครับหรือว่านั่งทำงานนะครับในรถ นะครับ ก็มีจุดบริเวณนี้นะครับวางอุปกรณ์นะครับสะดวกสบายในการใช้งานครับ มีให้กันถึง2ด้านเลยนะครับสำหรับด้านหน้านะครับ แล้วก็ไฟเพดานนะครับบริเวณตรงกลางของห้องโดยสารครับ แล้วก็ที่วางแขนนะครับนะสามารถยกลงมาได้นะครับแล้วก็มี ที่วางแก้วเพิ่มเติมด้วยนะครับ นี่นะครับนะเลื่อนออกนะครับ ก็สะดวกสบายนะครับนะสำหรับแบบกรณีที่แบบว่านั่งไปแค่4คนนะฮะ เป็นรถอเนกประสงค์จริงๆเลยนะครับสำหรับรถคันนี้ แล้วก็พับเบาะนะครับง่ายๆนะครับ บิดขึ้นมานิดนึงนะครับเบาะก็เด้งขึ้นไปออโต้นะครับนะ สปินด้วยตัวเองนะครับแล้วก็พื้นที่บริเวณเบาะด้านหลังนะครับ ลักษณะเบาะนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแบบเกี่ยวนะครับนะแขวนนะฮะ เวลาเราไม่ได้ใช้งานก็เอาไว้ วางสัมภาระนะครับ ก็กว้างขึ้นสะดวกขึ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูมุมมองด้านหลังกันบ้างนะครับ นะครับนี่คือมุมมองด้านหลังนะครับของ Toyota Innova นะครับนะเป็นไงครับพื้นที่ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องนะครับเก็บอุปกรณ์นะครับนะของรถคันนี้นะครับ นี่นะ ครับแล้วก็มีไฟนะครับ เวลาค่ำคืนสะดวกสบายนะครับ อันนี้เป็นมุมมองด้านหลังนะครับนะ ลักษณะของเบาะนะครับนะซึ่งเป็นลักษณะแบบแขวนนะครับ ซอกประตูนะครับเดิมๆนะครับนะ น็อตไม่มีการแกะขยับใดๆนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลย ฝาท้ายนะครับคมๆเข้มๆนะครับไม่มีการ บิดผิดรูปไปจากเดิมนะครับนะ เดิมๆแท้โรงงานครับสวยๆแบบนี้เลยครับ เรามาดูเครื่องยนต์กันบ้างนะครับรถคันนี้นะครับมากับเครื่องยนต์นะครับดีเซลนะครับ4สูบนะครับนะ พิกัดอยู่ที่ 2,800 ซีซีนะครับให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 174 แรงม้าครับ ภายในนะครับทุกอย่างนะครับ สวยๆสมบูรณ์นะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับนะ น็อตไม่มีการแกะขยับนะครับสักจุดเดียวนะครับ จุดมาร์กเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับนะ ฝาไม่มีการถอดแกะขยับนะครับสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ จัดว่าสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ สำหรับ Toyota Innova CRYSTA คันนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูราคากันบ้างนะครับว่ารถคันนี้ขายกันเท่าไหร่นะครับ รถคันนี้นะครับรถปี 2017 นะครับขายอยู่ที่ราคานะครับ 699,000 บาทนะครับ หรือผ่อนนะครับ6ปีนะครับ72งวดนะครับตกที่งวดละ 13,686 บาทเท่านั้นเองครับ กับรถสวยๆคุณภาพดีแบบนี้นะครับนะ หายากนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถโทรติดต่อนะครับตามหมายเลขเบอร์โทรที่ขึ้นตามนี้ได้เลยครับ หรือว่ามาดูคันจริงกันได้ครับที่ถนนเอกชัยติดห้างแมคโครจังหวัดสมุทรสาครครับ ขอฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ